ใจมากเลยค่ะอยากให้ซีรีส์นี้ทำให้คนดูที่ประทับใจทุกคนนะคะค่ะ
แล้วกับทาง Red Elephant ล่ะคะ
他想问说，如这次觉得就是那个 iQIYI 跟小红象对于这次电视剧的合作有什么感想？有什么感想？
我觉得这是一个新的开始，
<laughs> 没事。嗯
然后我们希望未来有更多的合作。
อืม
谢谢。
เขาคุณหวังก็บอกว่ามันเป็นเริ่มต้นใหม่สำหรับทาง iQIYI ไทยแล้วก็กับ Red Elephant นะคะแล้วก็ขอให้ อนาคตมันมีโอกาสได้ร่วมมืออีกมากมายค่ะ
แล้วต่อพี่ตีล่ะคะผู้กำกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายดีครับแบบเป็นเพราะว่าเป็นการทำงานที่เข้มข้นขึ้นเพราะว่าด้วยความที่เรามา
อืม
ทำงานดัดแปลงจากแฟนฟิก ของทางจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้เรามีความแบบว่า ต้องเขาเรียกว่าอะไร blend กันระหว่างวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมจีนเพราะว่ามันก็ต้องมีดัดแปลงจากจีนมาไทยแล้วก็เพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยเราว่าก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรแล้วก็แต่ว่าก็เป็นอะไรที่ท้าทายเราดีว่ามันสนุกดีในการดัดแปลงแล้วก็ทำยังไงให้คนดูที่ไทยอินคนดูที่จีนก็สามารถที่จะดูแล้วก็เข้าใจไปได้ด้วยอะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำแล้วก็กับทีมนักแสดงทุกคนอะไรเนี่ยครับที่ทำงานมาด้วยกันทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่มากๆแล้วก็เป็นการทำงานด้วยกันของจาเต้ครั้งแรกด้วยก็มีความ ตื่นเต้นตรงนี้สำหรับเราแล้วก็สำหรับน้องๆเองด้วยอยู่ว่าจะผ่านไปได้ยังไงแต่น้องๆก็ตั้งใจอะไรเงี้ยครับรวมถึงทีมงานทุกคนด้วยก็ตั้งใจทำงานนี้มากทุกฝ่ายเลยทุกทีมที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
ถามทาง iQIYI นะคะว่าอันเนี้ยเป็นแบบ original ซีรีส์ของ iQIYI ด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะที่แบบเลือกเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ คือจริงๆเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเน่ที่ของ iQIYI Original แล้วก็ที่พิเศษหน่อยก็คือเราเอาแฟชั่นนิยายของ IP จริงนะคะแล้วก็มาตัดไปทางเป็นเวอร์ชันไทยอะค่ะคือแล้วก็จริงๆก็พูดได้เลยว่าเหลือเรื่องของซีรีส์นี้นะคะไม่เคยเห็นในก่อนที่ซีรีส์วายในไทยมาก่อนนะคะซึ่งจริงๆเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะอยากให้แฟนๆชาวไทยและต่างประเทศรอดูนะคะค่ะ
ก็เรียกว่าน่าจะใกล้ on air แล้วอยากให้แบบฝากให้แฟนๆติดตามเลยค่ะซีรีส์เรื่องนี้
อืม ค่ะ
ก็ฝาก iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอด้วยนะครับก็ นอกจากแบบว่างานสนุกเข้มข้นโรแมนติกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆแล้วคิดว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่คนดู จะ ให้อยากให้ทุกคนได้ลองชิมลองดูมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเนื้อหาก็จะซ่อนสัญญาต่างๆให้ทุกคนได้ดูด้วยติดตามไปพร้อมกันสนุกแน่นอนครับฝากด้วยนะครับ
ทาง iQIYI ฝากหน่อยไหม
ค่ะ ค่ะฝากซีรีส์ The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอบนเว็บ iQIYI และเว็บ iq.com นะคะดูได้มากกว่า 190 ประเทศนะคะฝากดูด้วยนะคะเร็วๆนี้เลยค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามด้วยราคา
ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตสามท่านนะคะ
ค่ะ